ครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ ก็มีหลายคนนะครับยังสงสัยในส่วนของพวกเลื่อยพวกนี้นะครับ ระหว่างสติลนะครับ แล้วก็ของฮุสวาน่านะครับ ว่า เลื่อยสองรุ่นนี้นะครับ ว่ารุ่นไหนผลิตก่อนนะครับ หลายคนยังไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ ว่ารุ่นไหนผลิตก่อน และหลายคนยังไม่รู้ว่าเลื่อยของฮุสวาน่านะครับกับสติลเขาคล้ายๆเหมือนคู่ซีนะคู่ซีคู่แข่งกันมาตั้งแต่สมัยโบราณโบราณนะครับ ก็ คล้ายๆว่า อ่าถ้าผมให้เพื่อนๆทายนะครับ ว่าระหว่างฮุสวาน่าผมไม่ได้เอาสติลมาทั้งนะครับ ตัวนี้เป็นเลื่อยทะเบียนนะครับ เพราะว่าทางร้านนะครับมีใบอนุญาตให้จำหน่ายเลื่อยโซ่ยนต์นะครับ แล้วก็ ให้อนุญาตให้ซ่อมเลื่อยโซ่ยนต์นะครับ เพราะว่าการซ่อมเลื่อยนั้นต้องมีใบอนุญาตด้วยนะครับ แล้วก็ การขายก็ต้องมีใบอนุญาตนะครับอาจจะนี้ผมเอามายกตัวอย่างนะครับ แต่ตัวเลื่อยของสติลไม่ได้เอามายกตัวอย่างนะครับ ก็เอาเป็นแบรนด์ของฮุสวาน่าก็แล้วกันนะครับ ผมให้เพื่อนๆทายว่าระหว่างฮุสวาน่ากับสติลนะครับ สองรุ่นนี้นะครับ รุ่นไหนผลิตก่อนนะครับ แล้วมันมีมากี่ปีแล้วนะครับอลองทายกันดูนะครับ คิดในใจดูนะครับ เดี๋ยวผมจะเฉลยนะครับ ผมว่าหลายคนก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็ยังไม่รู้จักแบรนด์นะครับ หลายคนก็รู้นะครับ ระหว่างฮุสวาน่ากับสติลนะครับ ผมจะเฉลยให้ฟังนะครับฮุสวาน่าเป็นแบรนด์ที่ผลิตเลื่อยก่อนสติลนะครับ แต่ในส่วนของชิ้นส่วนอื่นๆ หรืออะไรอื่นไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรเครื่องยนต์นะครับสติลก็จะมาก่อนนะครับ แต่สำหรับตัวเลื่อยนะผมพูดถึงตัวเลื่อยนะครับฮุสวาน่าจะมาก่อนครับฮุสวาน่าผลิตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยนะครับห้าสิบเก้านะครับหรือประมาณ หกสิบ ปีที่แล้วนะครับเป็นเลื่อยรุ่นแรกนะครับที่วิศวกรทางโรงงานได้ผลิตเลื่อยขึ้นมานะครับ แต่ ปรากฏว่านะครับรุ่นแรกนะครับเลื่อยมันมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะนะครับเลื่อยมีน้ำหนักค่อนข้างเยอะ แล้วก็เริ่มพัฒนาเลื่อยรุ่นหลังๆมาเรื่อยๆครับให้มีน้ำหนักเบานะครับ แล้วรอบ จัด นะครับเลื่อย ฮุสวาน่านะครับมีกระจายไปทั่วสวีเดนและก็ฟินแลนด์นะครับก็คือพูดง่ายๆเลื่อยเมืองหนาวนะครับเลื่อยเมืองหนาว เพื่อนๆน่าจะเห็นพวกสารคดีหรือในช่อง YouTube นะครับที่ฝรั่งเขา ทำแบรนด์นะครับของ อุสฮุสวาน่านะครับที่ก็เอาไปตัดไม้สนนะครับ อาจจะเป็นรุ่นใหญ่กว่านี้นะครับ เพราะว่าที่มีจำหน่ายในเมืองไทยก็มีรุ่น หนึ่งสองศูนย์ ศูนย์จุดเก้าห้า แรงม้านะครับที่ไม่ต้องขออนุญาตนะครับ แล้วก็สองสี่ศูนย์นะครับ แล้วก็สามห้าสามก็คือรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้สามห้าสามแล้วก็สามหกห้านะครับแล้วก็สามเจ็ดสองนะครับสามเจ็ดสอง เอ็กซ์ พี สามเก้าห้า สามเก้าห้า เอ็กซ์ พี มีหลายรุ่นมากครับซึ่งเปรียบเทียบกับสตินก็เหมือนเหมือนกันนะครับมีหลายรุ่น แต่ในส่วนของสตินนะครับผลิตเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า นะครับ ถ้าเป็นของฮุสวาน่าหกสิบ ปีนะครับสิบปีแล้วนะครับที่ผลิตเลื่อยรุ่นนี้มานะครับรุ่นแรกนะครับรุ่นแรกที่ผลิตมาก็คือหกสิบปีนะครับหายสงสัยนะครับเพื่อนๆน่าจะหายสงสัยว่าคนไหนมาก่อนกันนะครับ แต่เขาจะเป็นคู่กัดคู่ซีนะครับเหมือนเพื่อนกันตลอดนะครับ มีการแข่งขันไม่ว่าจะเป็นการตัดไม้โจนะครับ ก็ก็ไม่ไม่เคยต่างกันนะครับ ไม่เคยต่างกันระหว่างอุสกับ ฮุสวาน่ากับ สติลนะครับทีนี้ฮุสวาน่ามีอะไรอีกนะครับมีผลิตภัณฑ์อะไรอีกเขาเรียกว่าผลิตภัณฑ์นะครับเดี๋ยวให้น้องเขาหยิบเครื่องตัดหญ้ามาดูนะครับฮุสวาน่าเดี๋ยวขอเครื่องตัดหญ้า มาหนึ่งรุ่นนะครับเพื่อให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับเขาผลิตมาหลายอย่างมากนะครับในส่วนของเครื่องจักรนะครับของฮุสวาน่านะครับแต่เพื่อนๆหลายคนยังไม่รู้นะครับเพราะมันทนมากนะครับมันทนแบรนด์นี้คือเชื่อมั่นได้เชื่อถือได้นะครับมันทนมากนะครับเดี๋ยวให้เพื่อนๆมาดู ก็กล้องเลยนะครับ อ่ารุ่นนี้ก็จะเป็นเครื่องตัดหญ้ารุ่นห้าสี่หนึ่งนะครับมีห้าสี่หนึ่งแล้วก็หนึ่งสี่สามเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนก็พัฒนาหนึ่งสี่สามแล้วก็มาเป็นรุ่นห้าสี่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อ่าตัวนี้ก็จะเป็น อ่า อ่าฮุสวาน่ารุ่นอ่านะครับ ห้าสี่หนึ่งนะครับเอ่อสามห้าสามหนึ่งนะครับโทษนะครับห้าสามหนึ่งซึ่งผมก็จำหน่ายมานานแล้วครับตั้งแต่เป็นตัวแทนตั้งแต่แรกๆเลยครับก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วสิบกว่าปีทีนี้ผมก็จะรู้นะครับคือเมื่อเราขายมานานๆไปนานๆไปเราก็จะรู้ถึงอะไรมันอะไรมันทนบ้างอะไรมันมีปัญหาบ้างเราก็จะรู้นะครับว่าเออมันโอเคไหมนะครับถ้าโอเคผมก็จะจำหน่ายนะครับผมก็เลยจำหน่ายมาตั้งแต่นั้นเป็นเริ่มเป็นต้นมาก็เป็นโอ้หลายหลายพันตัวแล้วครับ อ่ะนะครับแล้วก็เป็นพวกรถตัดหญ้านั่งกลับนะครับเครื่องยนต์อเนกประสงค์นะครับก็มีหลาย หลากหลายสินค้านะครับทีนี้ นะครับเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาฟังเสียงกันไหมนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มสตาร์ทรุ่นหนึ่งสองศูนย์ให้ฟังนะครับว่ามันเสียงมันจะขนาดไหนนะครับหนึ่งสองศูนย์ ศูนย์จุดเก้าห้าแรงม้าไม่ต้องขึ้นทะเบียนนะครับอ่าฟังเสียงนะครับ เดี๋ยวนานไปเดี๋ยวข้างบ้านรำคาญ อ๋อเดี๋ยวฟังพี่ใหญ่บ้างนะครับสามห้าสามนะครับ สามห้าสามนะ ดูดุไหมครับเสียงดุมาก เหมือนที่ผมบอกเมื่อต้นเรื่องนะครับว่า อ่า ฮุสวาน่านะเขาจะเล่นเล่นรอบนะครับเครื่องรอบต้องจัดไว้ก่อนนะครับเพราะว่าการทำอ่าอุตสาหกรรมป่าไม้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ่า อ่าอุตสาหกรรม ต้นสนหรือยางพารานะครับบ้านเรานะครับก็จะ เน้นหานะครับหรือความต้องการนะครับเลื่อยที่มีความเร็วรอบจัดนะครับแล้วก็น้ำหนักเบานะครับมันก็ไม่เหนื่อยนะครับแล้วก็ทำให้งานออกมารวดเร็วนะครับ ทีนี้ทางฮุสวาน่าก็เลย ทำให้ตัวเลื่อยนะครับมีน้ำหนักเบามากที่สุดนะครับเพื่อหนึ่งคนใช้งานไม่เหนื่อยนะครับน้ำหนักเบาแล้วก็ไม่เหนื่อยนะครับแล้วก็ สองมีหลายรุ่นหลายขนาดนะครับให้เหมาะสมกับหน้างานนะครับทีนี้ ก็หมดเรื่องนะครับระหว่างข้อสงสัยที่ว่า wood กับ steel ในส่วนของเลื่อยนะครับ อันไหนผลิตก่อนนะครับ อันนี้ หกสิบ ปีผ่านมาแล้วนะครับ แต่ถ้าเป็นของ steel ก็ หนึ่งเก้าเก้าห้า นะครับ สตีลเลื่อยรุ่นแรกนะครับ ก็คลายข้อสงสัยวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาเพื่อนๆชาว YouTube ไปก่อนนะครับ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะครับ หรือกดติดตามไว้นะครับ อ่ะลากันไปก่อน สวัสดีครับ